สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง Honor นะครับ นั่นก็คือเจ้า HONOR Magic V5 นั่นเองครับ เป็นมือถือจอพับได้รุ่นใหม่ล่าสุดของเขาเลยนะครับ ที่อัดแน่นด้วยเทคโนโลยีขั้นสูงครับ และก็สเปคการใช้งานเนี่ยให้มาแบบจัดเต็มไม่มีกักเลย มาพร้อมกับสโลแกนที่ว่าพับของจริงที่สุดของความบางครับก็ตัวผมเองเนี่ยมีโอกาสได้ใช้งานมีโอกาสสัมผัสเข้ามาสักระยะนะครับ ในคลิปนี้ก็เลยจะมารีวิวมาแชร์ข้อมูลให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังหาข้อมูลอยู่หรือว่ากำลังสนใจอยู่แล้วกันครับผม เขาเป็นสมาร์ทโฟนจอพับในระดับ high-end เลยนะครับ สเปคให้มาจัดเต็มไม่มีกักเลย แล้วก็เป็นมือถือจอพับได้ที่บางเพียงแค่ 8.8 มิลลิเมตรครับ อัดแน่นด้วย AI เทคโนโลยีขั้นสูงนะครับ อีกขั้นของความทนทานครับผมใช้งานคู่กับตัว stylus pen ได้ด้วยนะครับ HONOR Magic V5 นะครับ เป็นสมาร์ทโฟนจอพับที่บางที่สุดในโลกด้วยความบางเพียงแค่ 8.8 มิลลิเมตรนะครับ ช่วยให้ผู้ใช้งานเนี่ยพกพาสะดวกที่สุดเนาะ พร้อมใช้งานเทคโนโลยี AI ขั้นสูงนะครับ ควบคู่กับปากกา stylus ครับผม มาพร้อมกับความแข็งแรงความทนทานในทุกสถานการณ์เลยนะครับ ก็สามารถที่จะกันน้ำกันฝุ่นได้ในระดับ IP58 แล้วก็ IP59 ครับผม ในราคาค่าตัวอยู่ที่ 57,990 บาทครับ วางจำหน่ายด้วยกัน 3 สี สีที่ผมถืออยู่เนี่ยก็จะเป็นสีทองอรุณนะครับผม สวยไหมสวยมากๆเลยนะ ฝาหลังเนี่ยมีลวดลายนะครับผม ตัวนี้เนี่ยเคลือบสารกันรอยนิ้วมือไว้ด้วยนะครับ เวลาหยิบจับเนี่ยแทบจะไม่เห็นรอยเลยเนาะ แล้วก็โมดูลกล้องเนี่ยก็จะเป็นทรงแปดเหลี่ยมแบบนี้นะครับ สวยโดดเด่นแล้วก็สะดุดตาครับผม แล้วก็จะมีสีน้ำตาลแดงแล้วก็สีขาวงาช้างครับผม แล้วก็โปรโมชั่นสุดพิเศษเลยนะครับ เปิดจองในวันที่ 20 ถึงวันที่ 29 สิงหาคมนี้นะครับผม รับส่วนลด 7,000 บาทเมื่อใช้สิทธิ์เก่าแลกใหม่ครับ แล้วก็รับส่วนลดเพิ่มอีกนะครับ 1,000 บาทเมื่อซื้อ Honor Magic Pen นะครับ มูลค่า 2,999 บาท เหลือ 1,999 บาทครับ แล้วก็ส่วนลด 1,000 บาทเมื่อซื้อ Honor Choice Earbud Clip นะครับ 2,999 บาท เหลือเพียงแค่ 1,999 บาทครับผม และยังไม่พอครับ มาพร้อมกับประกันเสียไม่ซ่อมครับผม ก็คือประกันเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้เลยทันทีภายใน 90 วันนะครับ แล้วก็ประกันเครื่องเนี่ยเพิ่มจาก 1 ปีเป็น 2 ปีนะครับ แล้วก็มีประกันหน้าจอแตกให้ด้วย 180 วันครับผม แล้วก็พิเศษสุดๆเลยนะครับสำหรับคนที่ซื้อใน Honor Experience Store นะครับผม รับตัว Honor Choice Foldable Bluetooth Keyboard มูลค่า 2,499 บาทไปทันทีเลยนะครับผม เป็นไงบ้างครับโปรโมชั่นโคตรคุ้มโคตรว้าวเลยเนาะ ใครที่กำลังสนใจอยู่เนี่ยแนะนำให้จองเลยนะครับ เพราะว่าได้โปรโมชั่นแบบสุดพิเศษเลยครับ ส่วนในเรื่องการใช้งานเดี๋ยวขอพาทุกคนมาดูดีไซน์ตัวเครื่องของเขาหน่อยแล้วกัน เขาเป็นมือถือจอพับที่บางที่สุดในโลกเพียงแค่ 8.8 มิลลิเมตรนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 217 กรัมสำหรับสีขาวงาช้างนะครับผม ส่วนสีอื่นเนี่ยก็จะมีความบางอยู่ที่ 9 มิลลิเมตรน้ำหนักอยู่ที่ 222 กรัมเนาะแต่ว่าเวลาเราพับใช้งานแล้วเนี่ยแทบจะไม่ต่างจากสมาร์ทโฟนทั่วไปเลยนะครับทุกคนอย่างที่ทุกคนเห็นเนี่ยครับแค่นี้เองเวลาถือหยิบจับถือใช้งานมือเดียวเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแน่นมือกระชับมือดีนะครับแต่ว่าถ้าเรากางตัวเครื่องออกมาแล้วปุ๊บเนี่ยตัวเครื่องนะครับก็จะมีความบางเพียงแค่ 4.1 มิลลิเมตรครับผมบางจนไม่น่าเชื่อนะครับถ้าจะทำบางกว่านี้เนี่ยคงต้องตัดตรงพอร์ต Type C ออกไปแล้วนะครับเพราะว่าตัวความบางเนี่ยมันแทบจะเท่ากับตัวพอร์ต Type C แล้วนะครับทุกคนบางมากพอกางหน้าจอออกมาปุ๊บแบบนี้ก็จะทำให้เรามีสมาร์ทโฟนหน้าจอใหญ่ๆอยู่ที่ 7.95 นิ้วไว้ใช้งานนะครับใช้งานได้โอ้โหเต็มที่มากๆเลยนะครับทำไมเขาถึงทำตัวเครื่องได้บางขนาดนี้นะครับแน่นอนครับตัวแบตเตอรี่เนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยเนาะเขามาพร้อมกับแบตเตอรี่รุ่นล่าสุดครับผมแบบบางพิเศษเลยเป็น Silicon-Carbon Battery นะครับที่มีตัวปริมาณซิลิคอนสูงถึง 15% เลยนะครับทำให้ความบางเนี่ยเหลือเพียงแค่ 2.59 มิลลิเมตรความจุของตัวแบตเตอรี่นะครับอยู่ที่ 5,820 มิลลิแอมป์ชาร์จเร็วระบายความร้อนได้ดีแล้วก็ลดการปล่อยคาร์บอนด้วยนะครับส่วนในเรื่องตัวชิปการจัดการพลังงานของตัวแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยก็จะเป็นตัว Honor E2 นะครับทำให้เราใช้งานตัวพลังงานเนี่ยได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นนะครับผมสามารถที่จะใช้งานได้ยาวนานมากยิ่งขึ้นเนาะแล้วก็ในส่วนตัวเครื่องของเขาเนี่ยกระบวนการผลิตนะครับขับเคลื่อนด้วย AI นะครับผมทำให้การใช้งานต่างๆเนี่ยโอ้โหมีความแข็งแรงมีความทนทานนะครับวัสดุเนี่ยนวัตกรรมใหม่ล้ำสมัยเลยนะครับแข็งแรงทนทานสำหรับการออกแบบของเขานะครับกันน้ำกันฝุ่นได้ในระดับ IP58 แล้วก็ IP59 ครับบานพับของเขาเนี่ยเราสามารถที่จะพับใช้งานได้มากกว่า 500,000 ครั้งนะครับสมมติว่าเราใช้งานเนี่ยวันหนึ่งเราพับใช้ประมาณสัก 350 ครั้งต่อวันเนี่ยก็สามารถที่จะพับใช้งานได้มากกว่า 4 ปีนะครับในมาตรฐาน SGS ครับในเรื่องความแข็งแรงความทนทานต้องยกให้เขาเลยนะครับสำหรับเจ้า Honor Magic V5 และที่สำคัญดีไซน์ตัวเครื่องเนี่ยคือบางเบาสวยมากๆเลยนะครับแทบจะไม่ต่างจากสมาร์ทโฟนทั่วไปแล้วเนาะแต่ว่านี่คือสมาร์ทโฟนจอพับได้นะครับเขาซ่อนหน้าจอใหญ่ๆอยู่ข้างในไว้แบบนี้ครับใครที่ใช้งานในลักษณะแบบพกสมาร์ทโฟน1เครื่องพกแท็บเล็ต1เครื่องผมว่าตัวนี้เนี่ยน่าจะตอบโจทย์แน่นอนครับเหมือนเรามีมือถือแล้วก็มีแท็บเล็ตเนาะกางออกมาปุ๊บเป็นแท็บเล็ตหน้าจอใหญ่ๆใช้งานได้เต็มที่ได้สะใจนะครับอันนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับผม จุดเด่นของเขาเลยก็คือการใช้งานในด้าน AI นะครับมีฟีเจอร์ AI ต่างๆเนี่ยให้ใช้งานได้ครบได้หลากหลายมากๆเลยแต่สิ่งหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลยนะครับนั่นก็คือการใช้งานตัว Gemini ครับผมตัว Gemini ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะช่วยให้เราใช้งานต่างๆเนี่ยได้หลากหลายมากๆเลยนะครับอย่างเช่นผมจะโพสต์ Facebook นะครับผมอยากจะไปกางเต็นท์กลางป่ากลางภูเขาอย่างเงี้ยแต่ว่าผมไม่มีรูปภาพผมสามารถที่จะสั่ง Gemini เนี่ยให้เขาสร้างรูปภาพให้ผมได้นะครับอย่างเช่นตรงนี้ผมสร้างไว้แล้วสร้างภาพกางเต็นท์กลางภูเขาผมพิมพ์เข้าไปปุ๊บเนี่ยเขาก็จะสร้างให้ผมแบบนี้เลยนะครับผมสามารถที่จะก๊อปรูปตรงนี้เนี่ยไปโพสต์ใน Facebook ได้นะครับผมมันก็จะทำให้ข้อความที่เราอยากจะสื่อนะครับมันชัดเจนมากยิ่งขึ้นเพื่อนที่เลื่อนมาเจอโพสต์เราเนี่ยเขาก็จะเข้าใจในสิ่งที่เราอยากจะสื่อมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เจ๋งมากๆเลยหรือว่าเราเหงาๆครับผมหรือว่าเราอยากจะหาข้อมูลเราสามารถที่จะคุยแบบไลฟ์สดกับเขาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ Gemini
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Gemini ดิฉันช่วยคุณได้นะคะ
ผมอยากได้สมาร์ทโฟนจอพับได้สักหนึ่งเครื่อง
สมาร์ทโฟนจอพับมีหลายรุ่นเลยค่ะ แต่ละรุ่นก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันไป คุณผู้ชายมองหาฟีเจอร์อะไรเป็นพิเศษในสมาร์ทโฟนจอพับหรือเปล่าคะ
อยากได้สมาร์ทโฟนจอพับได้เวลาพับแล้วมีความบางที่สุดในโลกเลย
ถ้าเรื่องความบางแล้ว Honor Magic V5 เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากค่ะ แต่ละรุ่นก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันไปนะคะ คุณผู้ชายอยากได้มือถือที่เน้นการใช้งานด้านไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ
โอเคครับ ถูกต้องเลยขอบคุณมากๆ แค่นี้แหละ เนี่ยครับผมก็ประมาณนี้เนาะสำหรับคำถามที่เราถามไปแล้วเขาก็ตอบกลับมาให้เรานะครับ ผมว่าเป็นอะไรที่มันแบบเอ้ยเจ๋งมากๆเลยนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยได้ใช้งานค่อนข้างที่จะบ่อยมากๆเลยนะครับ เรื่องตัวฟีเจอร์ AI ตรงนี้ของเขานะครับสำหรับตัว Gemini เนาะแล้วก็มีในเรื่องการใช้งานด้านอื่นๆนะครับ อย่างเช่นเรากดค้างไว้แบบนี้ เราสามารถที่จะแปลภาษาได้เลยนะครับ หรือว่าเราจะวงค้นหา แบบนี้ได้เลยนะครับเนี่ยสามารถที่จะค้นหารูปภาพ เขาก็จะบอกเราว่าอันนี้คืออะไรเนี่ยครับ สามารถที่จะใช้งานตัว AI เนี่ยทำให้เราใช้งานในชีวิตประจำวันได้สะดวกได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ฟีเจอร์ AI ต่างๆนะครับ ก็อย่างเช่นการโทรแล้วแปลภาษาให้เลยนะครับ และยังไม่พอครับเขาก็จะมีตัวฟีเจอร์ AI อื่นๆ ให้เราใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Advanced AI Note นะครับ Advanced AI Summary Advanced AI สรุปเสียงพูดคุยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สรุปประชุมอย่างเงี้ยก็มีเนาะ แล้วก็ในส่วนของตัว AI แก้ไขรูปภาพนะครับ ก็เป็นตัวจุดเด่นแล้วก็เป็นฟีเจอร์หลักของเขาเหมือนกันนะครับ อย่างเช่น รูปภาพรูปนี้เนาะเราอยากจะแก้ไขด้วย AI นะครับผมเขาก็จะมีตัวยางลบ AI AI Upscale Cut Out AI แล้วก็ตัว AI Out Painting นะครับ อย่างเช่น ภาพตัวนี้เนี่ยเราอยากจะให้เขาแบบกว้างมากยิ่งขึ้นเนี่ยเราสามารถที่จะ มาที่ตัว AI Out Painting แล้วก็กดเริ่มสร้างได้เลยนะครับ เดี๋ยวทุกคนรอดูไปพร้อมกันเลยเนาะว่าเขาจะสร้างได้เนียนแค่ไหนนะครับสำหรับตัว AI Out Painting ของเขา การใช้งานการทำงานของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเร็วมากๆเลยนะเนี่ยก็คือทำงานได้เร็วอยู่นะ สร้างได้เร็วอยู่นะครับ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยเนาะ เรียบร้อยครับผม โอ้โหยังโหดอ่ะ อันนี้คือภาพต้นฉบับนะครับ อันนี้คือภาพที่เขาสร้างมาให้เรานะครับ เจ๋งมากครับ ยกนิ้วให้เลย แล้วก็ กดบันทึกได้เลยครับ ก็บันทึกเป็นอันใหม่ได้เลยเนาะเราอยากจะเก็บทั้งตัวต้นฉบับแล้วก็อันใหม่นะครับ อยู่ตรงนี้สามารถที่จะแก้ไขได้ง่าย ๆ แบบนี้เลย หรือว่าจะเป็นตัวยางลบ AI ครับ เราสามารถที่จะวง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 ให้เขาลบได้เลยนะครับ ถ้าถามว่าลบเนียนไหมส่วนตัวผมมองว่าลบเนียนอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนในแบบราคาที่แบบตัวท็อปของเขาหรือว่าสมาร์ทโฟนตัวเริ่มต้นของเขาเนี่ย AI ของทาง Honor ค่อนข้างที่จะเก่งนะครับ ลบวัตถุอะไรต่างๆเนี่ยได้เนียนอยู่แล้วนะครับผมก็จะมีตัวฟีเจอร์ AI ตรงนี้เนี่ยให้เราได้ใช้งานเนาะสำหรับการถ่ายภาพนะครับสำหรับตัวแกลเลอรี่ของเขาถือว่าเจ๋งมากๆเลยนะครับ สำหรับการใช้งานตัวกล้องนะครับ ก็จะเป็นตัวกล้อง Ultra Sensing Periscope Telephoto 64 เมกะพิกเซลครับ เป็นระบบกล้อง AI Falcon อัจฉริยะนะครับผมผสานการใช้งานตัวกล้องเรือธงถึง 3 ตัวเลย ก็จะมีตัวเลนส์ Telephoto Periscope นะครับ ความละเอียดอยู่ที่ 64 เมกะพิกเซล ค่ารูรับแสงอยู่ที่ f 2.5 ครับ เซนเซอร์ 1 ต่อ 2 นิ้วนะครับผม Optical Zoom 3x แล้วก็ Digital Zoom สูงสุดอยู่ที่ 100x ครับ เก็บรายละเอียดได้ชัดเจนไม่ว่าจะถ่ายในระยะไกลครับผมสำหรับตัวกล้องหลักของเขานะครับ ความละเอียดอยู่ที่ 50 เมกะพิกเซล ค่ารูรับแสงอยู่ที่ f 1.6 เซนเซอร์ขนาดอยู่ที่ 1 ต่อ 1.56 นิ้วนะครับ เป็น auto focus แล้วก็มีกันสั่นครับผม แล้วก็มีเลนส์ ultra wide ครับ ความละเอียดอยู่ที่ 50 เมกะพิกเซล ค่ารูรับแสงอยู่ที่ f 2.0 ครับ มุมมองการรับภาพอยู่ที่ 122 องศาครับผม แล้วก็กล้องหน้าของเขาเนี่ยก็จะมี 2 ตัวเนาะ เป็นกล้องหน้าอยู่หน้าจอด้านนอกเนี่ยความละเอียดอยู่ที่ 20 เมกะพิกเซล แล้วก็ด้านในนะครับความละเอียดอยู่ที่ 20 เมกะพิกเซลเหมือนกันครับสำหรับตัวกล้องหน้าของเขา การใช้งานนะครับผม ตัวฟีเจอร์ UI ต่างๆเนี่ยก็แน่นอนครับมีมาให้ใช้งานครบอยู่แล้ว กลางคืน บุคคล รูปภาพปกติ วิดีโอนะครับวิดีโอเนี่ยอัดได้สูงสุดอยู่ที่ 4K 60 fps นะครับทุกคนก็คือบันทึกได้สูงอยู่แล้วแหละความละเอียดระดับนี้ มีมือโปรนะครับแล้วก็มีโหมดเพิ่มเติมต่างๆ ให้ใช้งานอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็นสมาร์ทโฟนที่ผมเนี่ยถ่ายภาพแล้วโอ้โหรู้สึกชอบมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการถ่าย portrait หรือว่าเป็นการถ่ายภาพทั่วไปเนาะ อย่างเช่นถ้าเราถ่าย portrait เนี่ยแน่นอนครับเขาทำให้ตัวแบบของเราเนี่ยดูโดดเด่นอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เขามีในส่วนของตัว นี่ครับผมตัว Harcourt Studio นะครับ เอาไว้ให้เราถ่ายเลือกโทนนะครับ นี่สามารถที่จะเลือกแบบนี้ได้เลยเนาะ สำหรับตัว Harcourt ของเขานะครับ ในส่วนตัวโหมดบุคคล แล้วก็กล้องหน้านะครับ สามารถที่จะปรับได้เนียนอยู่แล้ว พวกบิวตรง beauty คือโอ้จัดเต็มอยู่แล้วนะครับสำหรับการใช้งานตัวกล้องแน่นอนครับ ใช้งานได้ดีมาก ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายภาพวิวที่เป็นภาพมุมกว้างแบบนี้ ท้องฟ้าเก็บรายละเอียดได้ดีครับ ระยะ 1x เนี่ยครับระยะซูม แทบจะเนี่ยครับซูมได้แบบโอ้โหถ่ายแบบออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับ คนที่ต้องการถ่ายภาพที่แบบมีความละเอียดนะครับ นี่ครับซูมเห็นยันเกสรนะครับ ซูมได้ชัดเจนดีมาก แล้วก็ตัวภาพเนี่ยสีสันต่างๆ คือชัดเจนรายละเอียดครบดีนะครับในเรื่องการใช้งานตัวกล้องของเขาผมถือว่าทำออกมาได้ดี แล้วก็เวลาถ่ายภาพเนี่ยค่อนข้างที่จะสนุกนะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะครับอย่างเช่นตัวภาพบุคคลนะครับ ในส่วนตัวฟิลเตอร์ของเขาเนี่ยก็จะมีในส่วนตัว Harcourt นะครับ ก็จะมี 3 แบบให้เลือกแบบสีสันสดใส แล้วก็แบบสีแล้วก็แบบคลาสสิกอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะมีในส่วนตัวฟิล์มจำลองฟิล์มให้ใช้งานอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวฟิลเตอร์เนาะก็ใช้งานได้หลากหลาย แล้วก็สนุกมากๆครับในเรื่องการถ่ายภาพของเขานะครับ ส่วนในเรื่องความแรงแน่นอนครับ เป็นสมาร์ทโฟนเรือธงนะครับผมมาพร้อมกับชิป Snapdragon 8 Elite ครับผมแรม 16 GB นะครับ เป็นแบบ LPDDR5X ครับ ROM ความจุ 512 GB UFS 4.0 ครับ ก็แน่นอนชิปแรง แรมเยอะความจุเยอะใช้งานได้ โอ้โห ได้เต็มที่แน่นอนครับ ตัวนี้ผม test คะแนน AnTuTu ออกมาแล้วได้ประมาณ 2,220,000 นะครับ ซึ่งมันแรงมากครับ มันแรงมากแรงแบบเหลือเฟือเลยนะครับ ก็จะช่วยให้เราแบบใช้งาน AI ต่างๆ ได้แบบลื่นไหลเนาะใช้งานทั่วไปเนี่ยคือลื่นไหล smooth แน่นอนครับ การเล่นเกมต่างๆ แน่นอนเล่นได้ดีอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว ROV PUBG Free Fire เนี่ยคือสบายๆเลยนะครับ ผมได้ลอง PUBG Mobile มานะครับ โอ้โห ภาพสวยมากเล่นได้ลื่นไหล smooth ดีมากครับ แล้วเวลาเราเล่นเนาะสมมติว่าเราเล่นหน้าจอด้านนอกอยู่นะครับ ก็จะเป็นอัตราส่วนปกติทั่วไปเนาะแต่ถ้าเรากางหน้าจอมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะได้แบบหน้าจอใหญ่นะครับ แต่ว่าอัตราส่วนเนี่ยก็จะดูแปลกตาไปก็จะทำให้การเล่นเนี่ยมันเปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าดีมากครับผม การแสดงผลนะครับ ตัวจอแสดงผล Dolby Vision ครับผม ความสว่างสูงสุดอยู่ที่ 5,000 nit เลยสำหรับตัวด้านในของเขานะครับ ตัว refresh rate ของเขาเนี่ยก็จะเป็นแบบ Dynamic นะครับ1ถึง120 Hz นะครับผม ถ้าจอด้านในเนี่ยขนาดอยู่ที่ 7.95 นิ้วนะครับ อัตราส่วนอยู่ที่ 75 ต่อ 9 แล้วก็จอด้านนอกเนี่ยขนาดอยู่ที่ 6.43 นิ้ว อัตราส่วน 20 ต่อ 9 นะครับผม มาพร้อมกับจอถนอมสายตา ปกป้องดวงตาของเรานะครับ สามารถที่จะใช้งานได้เต็มตามากยิ่งขึ้น ถนอมสายตาไม่ให้สายตาเราเนี่ยมันล้านะครับ หรือว่ามันเสียเร็วเนาะ อันนี้ก็เป็นฟีเจอร์ที่เด็ด ๆ ของเขาอยู่แล้วนะครับ ก็โอเคครับผม เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเจ้า HONOR Magic V5 เครื่องนี้นะครับ เป็นสมาร์ทโฟนตัวท็อปเป็นมือถือจอพับได้ตัว high-end ของเขานะครับ ที่ผมได้ลองใช้งานมาแล้วรู้สึกชอบ รู้สึกประทับใจมาก ๆ เลยนะครับ ส่วนตัวผมมองแล้วนะครับว่าเป็นมือถืออีกหนึ่งรุ่นที่สเปคเนี่ยจัดเต็มมากครับ ฟีเจอร์แอร์ต่างๆมีมาให้ใช้งานครบ วัสดุต่างๆคือแข็งแรงพรีเมียมทนทานมากๆครับ ใครที่หาอยู่นะครับผมแนะนำเลยนะสำหรับเจ้า HONOR Magic V5 ครับ และที่สำคัญเขาเปิดจองอยู่เนาะวันที่ 20 ถึงวันที่ 29 สิงหาคมนี้ แนะนำให้จองนะครับ เพราะว่าได้แบบของเยอะมากๆเลย อย่างเช่นตัวนี้เนี่ยถ้าเราใช้สิทธิ์เก่าแลกใหม่นะครับ ก็ได้ลดไปเลย 7,000 บาท หรือว่าในส่วนตัวการประกันของเขาเนี่ยประกันเสียไม่ซ่อมครับ เปลี่ยนเครื่องใหม่ให้ทันที 90 วันนะครับ หรือว่าประกันเพิ่มจาก 1 ปีเป็น 2 ปีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ถือว่าคุ้มมาก ๆ เลยนะ ใครที่สนใจอยู่แนะนำให้จองครับ คุ้มมากครับสำหรับเจ้า HONOR Magic V5 เครื่องนี้ราคา 57,990 บาทครับ โอเค คลิปนี้มาเล่ามาพูดคุยให้ฟังประมาณนี้แล้วกัน ไว้เจอกันคลิปหน้า ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ